สองหนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีกับ
สวัสดีครับ เล่นเกมเศรษฐี เป็น
บีบีไทยกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
แล้วก็ คนที่ชื่อว่าเติร์ดครับ
แล้วก็กับผมเปิ้ลไทย
แล้วก็เติร์ด นะครับแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับเติร์ด
Double 12
แต่เขาใช้ภาษีมากเลย ครับ จะดูสิ รับทราบ
ตอนนี้ก็กำลังจะเล่นเกมเศรษฐีอยู่
<laughs>
8
เฮ้ยทำไมเติร์กเก่งจัง
เออจริง ด้วย
ขนาดใช้การ์ดซีนะเนี่ย
เราต้องเพแน่นอนเนี่ย
ไม่หรอก
เธอใช้กาซี
Double 10
แต่เวโลเวโลฉันจะได้เท่าไหร่
6
ฉันจะได้หกฉันจะได้หก เธอส่งอะไรมาเนี่ย
เอากดสิ
กดเหรอ จะเอามือไหน
ตาฉันแล้ว ขอจากพระเจ้า
เฮ้ยบีบีนี่เล่นไม่เป็นเลย
7 9
เก่งที่เลยอะ ถามจริงเหรอครับ เออดีก็มี
7
โอ้
ตาฉันแล้ว
เออก็ซื้อไม่ได้อะ
Double 6
ทำไมเพื่อนของเขาเป็น
ตาฉันแล้ว
เอ้ย พี่เขา
Double 12
Double 12
เอ้า
ตาฉันแล้ว
ขออีกครั้งหนึ่ง
เลือดดูดิ
10
โอเค10ก็10
เราจะเห็น
4
มีวันให้ได้
11
โอ้ยทำไม ของบีบีติด
สีเขียว
ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว Double 12
โอ้โหทำไมต้อง12
ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 8
เฮ้ยทำไมเติร์กเก่งเก่ง
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เธอให้เงินฉันเหรอ
ก็ใช่สิ
7
โอเคดีจัง
ให้เงินแค่กระจิกกระจ๋อย
โอ้โห ฉันสิบ
Double 10
สิบอะไร
คุกสวรรค์
อันนี้ใช่ปะ
เฮ้ยยกเมืองดิแกล้งเติร์ก นี่ไง ยังไงก็ติดคุกอยู่ดี
ถ้าเติร์ดออกมาเติร์ดตาย
ใช่
แต่พรุ่งนี้เดินทางได้
เฮ้ย แต่ทำไมเรา double 8
อุ้ยดีจังเลย
โอเค
ใช้การป้องกัน
ว่าเธอจะเดิน
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์
เอาขี้ละกัน
โอ้
อ้าว ไปติดกับเติร์กอีก เฮ้ย
เฮ้ยเติร์ดตายแน่นอนเติร์ดตายแน่นอนบอกว่า
ใช่ เติร์กตายแน่นอน อึ้ง <laughs> เติร์กตายแล้ว เติร์กติดคุกอีกครั้งหนึ่ง
เย้ เรารอดเติร์ด คือกิจการรอดจะใช้อะไรอ่ะ คนที่
กดสีฟ้า เอ้ย ทำไมรีบใช้ยังเลยอ่ะ การ์ดนางฟ้าเลยนะ จะซื้อต่อหรือไม่
ซื้อต่อ
พื้นที่ถูกยึด
ทำไมรีบใช้จังการ์ดนางฟ้า
ก็บอกให้ฟังทีหลัง
บอกว่ากดสีฟ้า
ก็ฟัง
กดยกเลิก
มันฟังไม่ออกเลย
พระเจ้า 8
ไม่ได้เลย ให้น้องเล่นด้วยเด ให้น้องเล่นด้วยเด
พรจากพระเจ้า double 6
ที่แกล้งเติมมันสนุกจริงๆเลย
6
จริงดิ จริงดิ
ตาฉันแล้ว
การที่เราแกล้งเติร์ดเสร็จแล้วเราต้องทำการ
ใช่ใช่ใช่ เตอร์
เรา
เย้ชนะแล้ว
แต่ผมแพ้ครับ เติร์ดอย่าบอกนะว่าเติร์ดไม่ชนะ
เตอร์ก็แพ้
เฮ้ยทำไมกันแพ้ เติร์ดอ่ะ
อืม ก็อาชนะ จะเล่นแบบการ์ดเอสละกัน
เล่นต่อดีกว่าเล่นกับเติร์ด
ใช่
มาเล่นกับเติร์ดสองคนดีกว่า
สงสัยต้องจบเพียงเท่านี้จบก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใครชอบเนี่ย